สวัสดีค่ะ เรียนออนไลน์กับครูเอวันนี้ หัวข้อการเรียนวันนี้เรื่อง Food Loss และ Food Waste ตามบริบทของมาตรฐานคลังห้องเย็น 1 Food Loss คือการสูญเสียอาหารก่อนถึงมือผู้บริโภค เช่น ระหว่างเก็บเกี่ยว ขนส่ง หรือเก็บในคลังเย็นไม่เหมาะสม มักเกิดจากปัญหาโลจิสติกส์ เทคโนโลยี หรือสภาพแวดล้อม 2 Food Waste คืออาหารที่ถูกทิ้งในระดับร้านค้าและผู้บริโภค ทั้งที่ยังรับประทานได้มักเกิดจากพฤติกรรมมนุษย์ เช่น ซื้อเกินทิ้งเพราะหมดอายุ ทั้งสองแบบส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหาร สิ่งแวดล้อม และต้นทุนในห่วงโซ่อุปทาน ความแตกต่างโดยสรุป 1. ช่วงที่เกิด Food Loss เกิดก่อนถึงมือผู้บริโภค ส่วน Food Waste เกิดหลังจากอาหารไปถึงมือผู้บริโภคแล้ว 2. สาเหตุหลัก Food Loss เกิดจากปัญหาทางเทคนิคหรือระบบ เช่น การจัดการโลจิสติกส์ที่ไม่ดี หรืออุณหภูมิคลังเย็นที่ไม่เหมาะสม ส่วน Food Waste เกิดจากพฤติกรรมของคนเป็นหลัก 3. ผลกระทบทั้งสองแบบส่งผลเสียต่อความมั่นคงทางอาหาร สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และต้นทุนในห่วงโซ่อุปทาน สรุป ห้องเย็นที่ได้มาตรฐานช่วยลดทั้ง Food Loss และ Food Waste ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายอย่าลืมทำใบงานนะคะ ขอบคุณค่ะ